อิงฟ้า วราหะทำลายสถิติยอดฟอลโล่ลุ้นเข้ารอบ ยี่สิบ คนมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล อิงฟ้า วราหะ missgrandthailand สองพันยี่สิบสอง ทำลายสถิติยอดฟอลโล่ ไอ จี ทะลุ สองจุดสี่ ล้านก่อนลุ้นเข้ารอบ ยี่สิบ คนมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆสำหรับการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งอิงฟ้า วราหะ missgrandthailand สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นตัวแทนสายสะพานประเทศลุ้นชิงมงกุฎกลับประเทศ ซึ่งในช่วงเก็บตัวเธอก็ทำผลงานออกมาได้อย่างน่าพอใจสร้างความประทับใจให้กับกรรมการและล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่งมีการปิดการโหวตรางวัล Country S Power of the Year และ Popular Vote ที่เหล่าแฟนนางงามต่างช่วยกันดนกัดไหลกดแชร์ภาพ เพื่อให้สาวงามในดวงใจได้รับรางวัลและเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย ซึ่งผลคะแนนเบื้องต้นเรียกว่าเชือดเฉือนกันอย่างมาก โดยคะแนนอิงฟ้าและดาว่านเทียนเอินลองอานอมิสแกรนด์เวียดนาม สองพันยี่สิบสอง ได้รับคะแนนโหวตใกล้เคียงกันมากกว่า สี่ ล้านถือว่าสูงสุดในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่ก่อตั้งเวทีมิสแกรนด์ซึ่งผลโหวตรางวัล Country S Power of the Year และ Popular Vote จะประกาศอย่างเป็นทางการบนเวที Miss Grand International สองพันยี่สิบสอง ในรอบตัดสินวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้า นาฬิกา อย่างไรก็ตามวันนี้ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน ไอ จี อิงฟ้าก็มียอดผู้ติดตามยอด Follow ไอ จี อิงฟ้าล่าสุดอยู่ สองจุดสี่ ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นมิสแกรนด์ประเทศไทยคนแรกที่ยอด follow เยอะขนาดนี้ โดยอิงฟ้าได้โพสต์ขอบคุณแฟนๆที่ช่วย support เธอโดยระบุว่า ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงกับคะแนนโหวต แต่ฟ้าเห็นอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้นมันคือความรักและความสามัคคีของทุกคน ขอบคุณพลังรักและแรง support ที่มากมายขนาดนี้ มันจะไม่สูญเปล่าแน่นอน และการโหวตเป็นการแสดงศักยภาพการ support เท่านั้นลงสนามฟ้าเป็นพี่น้องที่น่ารักมากๆ และขอบคุณแฟนคลับ inter fan ทุกคนที่ช่วยสนับสนุนไทยแลนด์ฉันรักพวกคุณ